โมเมธนัชชาพลาดบู๊ลีกเกาหลี แปด นัด จริงๆหรอ ไปติดตามชมกันได้เลยนะครับ ช่วงนี้แฟนบอลไทยก็คงจะได้ยินข่าวกันแล้วใช่ไหมครับผม เกี่ยวกับโมเมธนัชชาสุขสด นักตบสาวทีมชาติไทย ที่ได้ไปเล่นในทีมโคเรียเอ็กซ์เพรสเวย์ไฮพลัสนะครับ ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้ วีลีก ล่าสุดนะครับ สื่อเกาหลี เอส บี เอส รายงานว่าโมเมอาจจะพลาดลงสนามประมาณ แปด นัดนะครับผมหรือราวๆ หนึ่ง เดือนเต็มๆ เพราะต้องกลับไปช่วยทีมชาติไทยลงแข่งในซีเกมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ที่จัดขึ้นในกรุงเทพระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนั่นเอง หลังจากช่วงการแข่งขันจริงๆแล้วโมเมอาจจะถูกเรียกตัวกลับมาซ้อมให้กับทีมชาติตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายน ซึ่งตรงกับช่วงปลายรอบสอง ถึงกลางรอบสามของลีกเกาหลีพอดีด้วยนะเช่นกันนะครับ ทางด้านของคิมจองมิน เฮดโค้ชของทีมไฮพลัส ได้เผยมาว่าเนื่องจากธนัชชาเนี่ยขาดหายไปในช่วงหนึ่งของฤดูกาล เขาจะใช้คิมเซอินเข้ามาแทนที่ในระหว่างนั้น สำหรับผลงานของโมเมนะครับในซีซั่นที่ผ่านมาถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ทำได้ สามร้อยแปดสิบแปด คะแนนจาก ยี่สิบสี่ นัดเฉลี่ยกว่า สิบหกจุดสอง คะแนนต่อเกม ส่งผลให้เธอเนี่ยขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ สิบสอง ของผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงที่สุดในลีกนั่นเองนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นโมเมเนี่ยยังติดอันดับ เจ็ด ในสถิติรับเสิร์ฟยอดเยี่ยม และอันดับที่ สิบเอ็ด ในการเสิร์ฟยอดเยี่ยมด้วยเช่นกัน เรียกได้ว่าเป็นผู้เล่นที่ครบเครื่องมากๆเลยนะครับผม ถึงจะต้องหายไปในช่วงทีมชาติช่วงหนึ่ง แต่เชื่อว่าแฟนๆชาวไทยและชาวเกาหลี ต่างก็ต้องการรอคอยการกลับมาของเธออย่างแน่นอนครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตาม DCC BSRU ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันครับ
하고 이십일 득점을 기록하고 있는 오늘 경기입니다. 타나차. 자, 오늘 타나차 선수가 말씀해 주신 것대로 조금 무거워 보이네요.
맞아요. 자, 그리고 지금도 서브가 짧게 잘 들어간 거거든요.
김종민 감독은 확인을 하는데, 아, 최정민.
자, 최정민 일 분이죠.
네. 최정민 선수가 앞선 세트에서는 그린카드를 <laughs> 받았었는데,
판독 결과 터치아웃으로 확인되었습니다.
네.